แล้วก็หน่วยสูงสุดคือ 0.1 นี่ชั่งได้ 2 กิโล ส่วนตัวใหญ่นี่ครับ ตัวใหญ่นี่ชั่งได้เยอะกว่าครับ อันนี้จะชั่งได้ถึง 10 กิโลครับ ตัวนี้ชั่งได้ 10 กิโลเลย เห็นปะมันบอกอยู่ข้างหน้า นี่10 กิโล แต่ว่าตัวใหญ่นี่วัสดุมันเป็นพลาสติกครับ พลาสติกกองกองแกงแกง เนี่ยพลาสติกกองแกง แต่ตัวนี้มันจะเป็นโลหะที่ดูดีกว่านะ เฉพาะด้านบนเนี่ยเป็นโลหะอยู่ ส่วนการชั่งนะครับ ถ้าเอามาเทียบกันถือว่าดีเลยครับ ไอ้ค่าที่มันแตกต่างมันพอๆกันเลยนะ ผมจะชั่งตัวเล็กให้ดูกันก่อนนี่ set zero ไปแล้ว เอามาชั่งตัวเล็กดูครับ นี่ครับ น้ำหนักอยู่ที่ 672.7 กรัมครับกตีไป 673 นะเอ้ย672.8 ก็ได้ นี่ ทีนี้เรามาดูตัวใหญ่ นี่ 674 ครับ <laughs> เป็นไง ต่างกันแค่ 1 กรัมเอง เมื่อกี้ 1 กรัมนิดๆ 1.2 กรัมเองครับ แสดงว่า tolerance ของ 2 ตัวเนี้ยดีอยู่นะ ดีครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะไม่มีทศนิยมเห็นไหม มันไม่มีทศนิยมครับ ตัวนี้มันจะมีทศนิยมที่ทำให้ละเอียดกว่า นี่ไง ส่วนการชั่งที่มันน้ำหนักเยอะขึ้น เช่นตัวนี้ นี่ ถ้าน้ำหนักเยอะขึ้นก็ นี่ 1044 ก็ 1 กิโลกับอีก 44 กรัม ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่ เมื่อกี้ 1044 ใช่ไหมเดี๋ยวลอง reset กัน นี่ 1041 ครับ ต่างกันอยู่ที่ 3 กรัม เห็นไหม ถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าเราใส่ไปอีก 1713 ครับ เดี๋ยวเอาออกก่อน เวลาชั่งเราชั่งอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันเพี้ยนครับ นี่ เอาใหม่ นะ1714 ครับ ถ้าอย่างนี้ 2 อันนี้นะ 1714 ส่วนตัวนี้ นี่ 1716 ถือว่าใกล้เคียงกันครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป๊ะจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าเราจะต้องเอาไป cal ก่อน แต่ใครจะไป cal แล้วครับ ค่า cal แม่งเป็นพัน ค่า cal หลายร้อยนะ ตาชั่งอะ่ะ ถ้าเอาไป calibration อ่ะ แต่เราเอามาใช้งานกระจอกก็ง่อยนะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากครับ โอเคนะครับ การรีวิวตาชั่งก็มีเพียงเท่านี้ครับ ส่วนใครสนใจจะไปสั่งซื้อครับ ตัวนี้รู้ไหมเท่าไหร่ 50 บาท 50 บาทเองนะ เนี่ยถูกมาก แต่ว่ามันแถมถ่านอยู่นะ ถ่านอันนี้แนะนำว่าให้เขวี้ยงทิ้งไหมครับ กากครับถ่านตัวนี้ไม่ได้เรื่องครับ ให้ไปซื้อถ่านดีๆมาใช้ ตัวนี้ 50 บาทแถมถ่านด้วย แต่วัสดุเป็นพลาสติกกระจอกกระจอก ส่วนตัวนี้ 80 บาทก็แถมถ่านเช่นเดียวกัน 80 บาทอันนี้มันละเอียดกว่าไง เนาะ ส่วนใครก็ไปกดในตะกร้ากดลิงก์สินค้าได้เลยครับผม